แดดมาลง
สวัสดีครับคุณอะไรที่ ช้างเลย
โอเค
เวอร์ชันกลัฟคณาวุฒิ
ครับ
มันตกใจมาครั้งแรกที่ติดต่อมาแล้ว
ตกใจตอนแรกผมคิดภาพไม่ออกเลยว่าเอ๊ะแล้วคนผอมๆอย่างผมจะไปเป็นขุนช้างได้ยังไงครับผมแต่ว่าพอได้ฟัง story จากพี่มุกแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นขุนช้างในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นแบบเวอร์ชันแบบ makeover แล้ว
จริงเขาพูดอยู่
ถ้าใน part ที่เป็นในโลกวรรณคดีนะครับผมก็จะเป็นขุนช้างในเวอร์ชันอัปเกรดก็จะผอมแล้วก็ยาวมีผม ได้ครับ
เขาบอกเลยว่าที่หนักการเทคโนโลยีอะไรนะออกกำลังกายหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย
ก็ได้มาจากตัวพิมมาดาที่หลุดไปในตัวนางลีด้วยความที่เขาเป็นคนในยุคปัจจุบันครับเขาก็จะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆในปัจจุบัน
เขาก็เขียนตามจินตนาการเขาว่าต้องหล่อยัง่ไงต้องผมยาว
ใช ถูกต้องครับผมเขาก็หลุดเข้าไปแล้วเขาก็เอาเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันเนี่ยที่เขาอย่างเช่นพวกร้านซาลอนหรือว่าอะไรพวกนี้เอาไปโผล่ในยุคนู้นด้วยในวรรณคดีนู้นด้วยแล้วก็ขุนช้างก็เลยได้มีโอกาส take over ในยุคนั้น
สร้างแลนด์มาร์คเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยอัปเกรดกลายเป็นขุนช้างอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม
แต่ว่ามันก็มี
ก็เป็น character แหละครับผม character ทุกๆอย่างก็คือจะมีความเป็นขุนช้างอยู่แตกต่างกันคือรูปลักษณ์ภายนอกแค่นั้นเอง
แต่ว่าต้อง ไปดักเป็นเดียว
ถ้าเดียวใจเดียวแน่นอนครับ
อารมณ์ฉุนเฉียว
ฉุนเฉียวไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยด้วยความที่เป็นขุนช้างอะไร ก็จะมี character ความเป็นขุนช้างอยู่
ที่หมาก
โอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแอบกังวลเหมือนกันว่าทุกคนก็ทราบแล้วที่มาคือเขา ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศทั้งในเรื่องหน้าตาทั้งเรื่องแบบการแสดงทุกๆอย่างเลยครับผมแล้วเราก็ติดตามพี่หมากมาอยู่แล้วได้ดูพี่หมากละครมาตลอดครับผมแล้วก็วันหนึ่งได้มาเล่นประกบคู่กันก็ ต้องมาสู้กันด้วย ก็เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะท้าทายตัวเรามาก
ว่าคือสามคนไปลงเพราะแต่ละคนก็คือที่ทางในคือที่ทางก็คืองานแน่นอยู่แล้ว
ๆ ครับ ใช่ใช่แต่ก็มีการคุยเรื่องคิวคุยอะไรแล้วแหละครับผมมันก็เคลียร์ให้ทางหนังเรียบร้อยแล้ว
ที่จริงแล้วก็มีอะไร
ครับ ที่กังวลก็น่าจะเป็นเรื่องของการแสดงของตัวเราเองครับเพราะว่าผมว่าทุกๆคนในเรื่องอย่างเช่นพี่อิงพี่มาพี่พิมมี่อะไรพวกนี้เขามีของเขาเก่งกันอยู่แล้วแล้วก็แค่กังวลในตัวเราเองนั่นแหละว่าเราจะทำมาได้ดีสู้พวกพี่ๆเขาได้หรือเปล่า
เราต้องมีการแบบไปเรียนเพิ่มเติมอะไร
โอ้เยอะครับผมก็ทั้ง ซีนบู๊คิว action อะไรพวกนี้ก็ต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าพวกวิธีการพูดอะไรต่างๆด้วยความที่มันเป็น period ด้วยมันก็เลยต้องมีวิธีการพูดที่จอนยุคด้วยครับผม
พี่หมากก็มีความเป็นเจ้าบทกลอนเรากลอนอะไรสู้ไหมคะ
เอาแรปไปสู้ได้ไหม
ไม่งั้นแต่ที่ไทยนะ ไอ้โลกก็คือให้คุณพิมพาเพิ่มเหรอ
ใช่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 ครับผมช่วยผมด้วย
ช่วงนี้เป็นความ
เยอะเยอะหลายเรื่องอย่างที่บอกคือทั้งเรื่องการแสดงและอีกอย่างคือในเรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็นอะไรหลายอย่างในมุมใหม่ๆของตัวผมที่อาจจะต้องไปพัฒนาเพิ่มไปฟิตเพิ่ม อะไรอย่างนี้ครับผมก็ทุกคนก็จะได้เห็น ในเรื่องนี้แหละ
แต่จริงๆแล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นตัดว่าของที่ผมยาว
ใช่
คุณแจไม่ทราบมาว่า ไม่ตัด
ใช่ไม่ตัด แต่เพราะอย่างที่ผมบอกไปคือในเรื่องมันเป็นขุนช้างในเวอร์ชันที่แบบอัปเกรด makeover แล้วในเวอร์ชันเดิมก็จะเป็นมีความหัวล้านแต่ภาคนี้ก็จะเป็นยาว
ปีนี้ก็ยาวเลยตรงข้ามกันเลย
ยาวเลยใช่เพราะว่าทางทีมเอาซาลอนไปเปิดแล้ว ใช่
แต่ผมไม่มีการว่าไม่ตัด
อะไรนะ
มันไม่ได้พูดว่าจะไปถ่ายที่
ไม่
ไม่ใช่เรา
อาจจะตัดแต่ก็อาจจะเป็นแบบเล็มๆให้มันมีทรงไม่ยาวมากนะ
แต่แฟนที่ดูว่าเราเนี่ย ก็เขามีแอคยังไงบ้าง
ตกใจ ผมว่าตกใจเพราะว่าตอนที่เขาประกาศ
แม่เราอะแม่
cast ตอนแรกหลายๆคนก็คิดว่าผมอาจจะเป็นขุนแผนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าพอได้เป็นขุนช้างก็คิดว่าน่าจะตกใจกันเดี๋ยวลงไปเจอพี่แฟนคลับเดี๋ยวเราไปดู react กันว่าหลังจากทราบผมเป็นขุนช้างเนี่ยมี react ไงกัน
ถ้าเราไปดูแผนได้ไหม
ก็สนุกนะครับเอาจริงต้องบอกว่าตอนที่ผมไป cast ผมมีโอกาสได้ cast ทั้งสองตัวทั้งตัวขุนช้างและตัวขุนแผนด้วย character ก็จะมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะครับผมแต่ตัวขุนแผนก็จะมีมิติอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างขุนช้างก็สนุกครับ
ที่รู้แบบคิดว่าเราเป็นคนยอดเยี่ยม อะไรคนจะพาที่จะเป็น
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กังวลกันแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่แหละทุกคนรู้สึกไม่ได้รู้สึกเอ๊ะกับขุนช้างในเวอร์ชันนี้แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับขุนช้างเวอร์ชันนี้ด้วย
อร่อยนี้เขา เรากังวลนะเรากังวลใจมันทองมัน
แล้วต้องไปทำวันทองแล้วนะ
เป็นไงบ้างมีอะไรบ้างหลัง
ใช่ครับผมหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของการแสดงนั่นแหละครับผมเพราะว่าในช่วงปลายช่วงปีที่แล้วทั้งปีเลยเราแทบไม่ได้ ทำการแสดงเลย เพราะเราไปลุยเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะครับผมในปีนี้ก็จะมากลับมาลุยทางด้านการแสดงค่อนข้างเยอะนิดนึงในช่วงครึ่งปีแรกก็อาจจะลุยการแสดงเต็มที่เลยครับผมแล้วเดี๋ยวครึ่งปีหลังว่ากัน ก็ถ้าที่แน่ๆแล้วก็จะมีเป็นเรื่องวันทองภาพยนตร์เรื่องนี้แหละครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะมีเป็นพวกซีรีส์หรืออะไรนิดๆหน่อยๆครับผมแล้วอาจจะมีหนังด้วย เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีเดี๋ยวประกาศ
แต่ว่าแค่ที่ว่า
ใช่ก็เอาครึ่งปีก่อนแล้วกัน
ครึ่งปีแรก
ครึ่งปีแรกก่อนก็แน่นพอสมควรครับผมเรื่องการแสดงทั้งคิวถ่ายทำอะไรต่างๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ
ครับต้อง
ไปนะคะอันนี้ใครถ่ายภาพนะ ชูมือเลยค่ะ โอเคนะ โอเคนะคะ
เจ้าคนนี้ด้วยนะคะ
ครับ
โอเคกลับที่ออกมา
ได้ได้
ค่ะ
ไปกับวันจันทร์ก่อน